ที่ดินติดลำธารนะคะ แปลงนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลสาริกานะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ใกล้น้ำตกสาริกาเลยค่ะ ติดลำธารยาวถึง 170 เมตรเลยนะคะ น้ำใสมากค่ะ น้ำใสเย็นเลยนะคะ น้ำแบบนี้เลยค่ะ ติดถนนเส้นหลักด้วยนะคะ เส้น น้ำตกสาริกานะคะ ลำธารเป็นก้อนหินนะคะ ลงเล่นน้ำได้เลยนะคะ ที่ดินติดถนนเส้นหลักนะคะ ถนนเส้นน้ำตกสาริกานะคะ มุ่งหน้าไปน้ำตกสาริกานะคะ 1 กิโลเมตรนะคะ ด้านนี้มาจากเมืองนครนายกนะคะ ใกล้กับ สาริการีสอร์ทนะคะ พื้นที่นะคะ 5 ไร่ 2 งาน 41 ตารางวานะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ หน้ากว้างติดถนนนะคะ 36 เมตรนะคะ เริ่มตั้งแต่เสาไฟฟ้านี้นะคะ ด้านหลังติดลำธาร ด้านหลังติดลำธารยาวถึง 170 เมตรเลยนะคะ พื้นที่เป็นพื้นที่สวนนะคะ หน้าภูเขาหลังภูเขาเลยนะคะ ด้านนี้คือ เขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ที่ดินเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ ขายยกแปลงนะคะ 18 ล้านนะคะ ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายให้นะคะ ไม่ต้องบินภาพมุมสูงก็เห็นภูเขา โอบล้อมเราเลยนะคะ หน้าภูเขาหลังภูเขานะคะ และยังติดน้ำด้วยนะคะ สนใจนะคะ สอบถามเบอร์โทร 0910096124 เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะคะ เข้ามาชมภาพมุมสูงกันบ้างนะคะ เมื่อสักครู่ชมภาพถ่ายด้านหน้าแปลงอาจจะภาพสั่นไหวนะคะ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ ภาพมุมสูงนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังที่ติดลำธารนี้นะคะ 170 เมตรค่ะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่าต้นไม้จะปกคลุมทั้งหมดเลยนะคะ หน้ากว้างติดถนน 36 เมตรนะคะ ด้านหลังติดลำธาร 170 เมตรค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ พื้นที่ก็เป็นพื้นที่สวนนะคะ หญ้าอาจจะขึ้นรกหน่อยนะคะ ช่วงนี้ ขวามือนะคะ ไปน้ำตกสาริกานะคะ 1 กิโลเมตรนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือนะคะ มาจากแยกสาริกานะคะ เราอยู่ท่ามกลางภูเขาเลยนะคะ ภูเขาโอบหน้าหลังเลยนะคะ และยังติดลำธารด้วยนะคะ อุดมสมบูรณ์และอากาศดีนะคะ เหมาะทำรีสอร์ท ทำบ้านพักตากอากาศนะคะ นี่นะคะ ตรงจุดตรงแนวลูกศรชี้นี่เลยนะคะ สนใจสอบถามนะคะ เบอร์โทร 0910096124 เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะคะ ที่ดินติดน้ำนะคะ แปลงนี้พิกัดที่ตำบลสาริกานะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ เนื้อที่5 ไร่ 2 งาน 41 ตารางวานะคะ ติดถนนเส้นหลัก 3050 น้ำตกสาริกานะคะ เราถึงก่อนน้ำตกสาริกาประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ ติดถนนลาดยางถนนเส้นหลักนะคะ ติดลำธารยาวถึง 170 เมตรนะคะ ราคาขายยกแปลงนะคะ 18 ล้านนะคะ น้ำใสแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ มากนะคะ ลงเล่นน้ำได้เลยค่ะ